นอนดูหนังฟังเสวนาในเดือนพรายที่ ThinkLab พรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยได้ได้มาเป็นคนเปิดงานเสวนานะครับ เดี๋ยวผมจะขอไล่วิทยากรได้ลำดับ นำเสนอนะวิทยากรทั้งทั้งสามท่านนะครับ ท่านแรกทางทาง ทางซ้ายมือสุดเลยนะครับ คืออาคุณภาวินมาลัยวงศ์ครับ เป็นผู้เขียนหนังสือนะครับที่น่าอ่านมากๆเลยคือหกทศหกทศวรรษของ queer ในภาพยนตร์ครับ สวัสดีครับ ท่านถัดมานะครับ ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ <laughs> คุณเศรษฐาทวีสินครับ เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยครับ ท่านถัดมาข้างๆผมนะครับ อาจารย์ชเนตตีทินนามครับ เป็นอาจารย์อาอาจารย์ประจำภาควิชาการสื่อสารมวลชน คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ อาจารย์ยังเป็นกรรมการสมาคมเพศวิถีศึกษาครับ แล้วก็กรรมการมูลนิธิพิทักษ์สตรีครับ ส่วนผมนะครับปกป้องชนันยอดหงส์ครับเป็นผู้รับผิดชอบนโยบายด้านอัตลักษณ์และความหลากหลายพรรคเพื่อไทยครับ ในกิจกรรมวันนี้นะครับ เราจะฉายหนังกันที่ชื่อ Little Girl นะครับในเป็นหนังสารคดีฝรั่งเศสนะครับในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งก็พูดถึงเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่ลูกชายลูกที่เกิดมามีเพศสรีระชายนะครับ แล้วก็อยากจะมีเพศสภาพผู้หญิง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญ กับปัญหามากมาย ตั้งแต่เพื่อนบ้าน โรงเรียนบ้างสิ่งแวดล้อมบ้างใด ๆ เหล่านี้เนี่ยก็เลยเป็นเป็นการศึกษานะครับ แล้วก็ทำสารคดีขึ้นมาโดยผู้กำกับที่ชื่อเซบาสเตียงนะครับ ก็เป็นหนังที่น่าสนใจมาก ซึ่งเราจะเสวนากันเล็ก ๆ น้อยๆก่อนเพื่อเปิด เปิดก่อนที่จะเปิดฉายหนังนะครับ ก็เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ ความหลากหลายทางเพศในสังคมไทยนะครับ แล้วก็ผมจะขอเริ่มต้นจากทางคุณภาวินเลยนะครับ อาจารย์ภาวินครับว่า
แอล จี บี ที คิว บวกใน ในภาพยนตร์มากมายตอนตัวเองเป็นนักศึกษานี้ย้อนกลับไปนานมากนะฮะก็พยายามอ่านวรรณกรรมดูหนังที่หาตัวละครที่เป็นตัวแทนอัตลักษณ์ทางเพศแบบเราแล้วมันไม่มันไม่ค่อยมีอะฮะเป็นตัวละครรองเป็นตัวละครสมทบหนังหรืออะไรพวกนี้คือถ้าใครจำได้อันนี้ขอย้อนไปบอร์ดปาล์มพาซ่าอันนี้จะบอกอายุตัวเองเลยคือไปหาอ่าน fan fiction ในในพวกนั้นแล้วต่อมาเนี่ยเวลาที่เราไปดูพวกซีรีส์ต่างๆอะป้องมันจะมันจะเริ่มจากซีรีส์ที่ไม่ใช่ mainstream ฉายแบบว่าเยอะแยะมากมายอันนี้คือช่วง ยี่สิบ ปี ก่อนที่เราจะหาตัวละครที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ได้ยากมากเลยแต่ว่าช่วงหลัง อย่างในสังคมไทยเนี่ยเราจะเริ่มเห็นตัวละครพวกนี้ใช้คำว่า resurface คือแบบว่าไอ้ที่เรากดไว้อะค่อยๆลอยขึ้นมาส่วนตัวเราคิดว่ามันมันไปพร้อมกับการเคลื่อนไหว ทางสังคมเรื่องเรื่องความเท่าเทียมในทุกระนาบของสังคมมันไม่ใช่แค่ความเท่าเทียมกันทางเพศคือแบบว่าพอมีมันมีการเคลื่อนไหวทางสังคมมันยกเหมือนกับยกทุกระนาบทุกมิติเลยเราก็จะเห็นตัวละคร แอล จี บี ที คิว พลัส มากขึ้นแต่ว่าอันนี้ส่วนตัวเป็นข้อสังเกตของผมนะฮะมันจะเริ่มแบบ ดูในไลน์ดูในช่องที่เป็น independent อย่างหนังของคุณเจ้ยอภิชาติพงศ์คนที่สนใจก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มหรือว่าหนังอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเกิดเกิดขึ้นมาในในสังคมแต่ทีนี้ที่น่าสนใจเมื่อกี้ป้องพูดถึงอย่างตัวเองที่ที่เขียนหนังสือ มันจะก้ำกึ่งกันอย่างพวกเราน่าจะทันรักแห่งสยามเนาะมันก็มันจะยากแล้วป้องคือแบบว่าเราจะจำแนกหนังเรื่องนี้เป็นหนัง แอล จี บี ที คิว ดี หรือว่าเป็นหนังครอบครัวดีเพราะฉะนั้นภาพยนตร์ไทยซีรีส์ไทยหลายๆอย่างนะฮะมันจะมีพล็อตที่ที่แทรกเป็นเรื่องสองเรื่องคือฝั่งหนึ่งก็คือจะเล่าเรื่องครอบครัวแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งส่วนมากมันจะเป็นครอบครัวที่ มีลูกเป็นเป็น แอล จี บี ที คิว พล็อตมันจะเป็นแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วในหนังที่เราจะดูวันนี้คือตัวเองก็ตั้งข้อสังเกตว่าบางทีเราจะพูดถึงเรื่องอัตลักษณ์ แอล จี บี ที คิว เนี่ย หลายครั้งเราเราผูกโยงไว้กับเรื่องครอบครัวด้วยอย่างอย่างอย่างหนังเรื่องนี้เราก็จะเห็น เรื่องแม่อันนี้ไม่ไม่ไม่สปอยเยอะคือมันเป็นเรื่องของเขาด้วยอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของของ แอล จี บี ที คิว อย่างเดียวอันเนี้ยเราคิดว่ามันเป็นหนังที่เข้ามาแล้วมันเขาเรียกว่ากินใจผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมไทยที่เราที่เรายึดถือว่าเรื่องครอบครัวเป็นเป็นเรื่องสำคัญเราก็จะเห็นรักแห่งสยามทีนี้พอมันผูกไปเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศกับครอบครัวมันทำให้อันเนี้ยได้แบบว่าได้รับความนิยมเยอะแยะมากมายในในสังคมไทยแต่ว่าก่อนก่อนทิ้งท้ายไว้ก็คือในปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องมีเรื่องวายเข้ามาด้วยทีนี้เรื่องวายถ้าใครเป็นสาววายนี่อาจจะมาคุยกันได้ยืดยาวอีกครั้งหนึ่งว่าตกลง สาววายวัฒนธรรมวายกับ แอล จี บี ที คิว มันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน เป๊ะเป๊ะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้คือหลายคนเวลามาคุยเรื่องนี้ก็จะถามว่าเอ้ยวายนั่นนี่นู่นมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่จริงๆแล้วเราไม่ใช่แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะพอมันผนวกเข้าไป รวมๆในยุคสมัยเนี้ยก็เลยทำให้เราเห็น เราเปิดการมองเห็น แอล จี บี ที คิว กันมากขึ้น แต่ตัวเองคิดว่าเห็นมากขึ้น ไม่ได้แปลว่าเราได้สิทธิ ที่มากขึ้น คือแบบว่าตัวเองไม่อยากให้หยุดอยู่แค่การมองเห็น มากขึ้น แล้วเอาละเขายอมรับเราและมันมีตัวตนของเราในสื่อมากขึ้น มันไม่ได้เป็นเครื่องหมายเท่ากับแบบว่าเฮ้ยเห็นคนพวกเหล่านี้มากขึ้นในสื่อเท่ากับสังคมยอมรับเรามากขึ้นจริงๆแล้วมันยัง
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องเมื่อกี้อาจารย์พูดเรื่องสุดท้ายไปในเรื่อง เรื่องสิทธิเนี่ยผมว่า <coughs> การที่เราเรียกร้องให้สิทธิที่เท่าเทียมกับ mainstream เนี่ย หลายๆคนหลายๆภาคส่วนเข้าใจผิด คิดว่าจะขอให้มีสิทธิ์มากกว่า ตรงนี้สำคัญมากผมว่าต้องเน้นเรื่องความเท่าเทียมคือขอสิทธิ์ยกขึ้นมาเท่ากับ mainstream นะมากกว่าเพราะว่าเพราะว่า ผมว่าหลายๆคนที่ที่ไม่เข้าใจแล้วก็ยัง ขออนุญาตใช้ว่าต่อต้านอยู่เนี่ย เพราะเขาคิดว่าถ้าเกิดเราได้มีการยกระดับการสมรสเท่าเทียมหรือสิทธิทั้งหลายที่มาเท่ากันเนี่ย เป็นการริดรอนสิทธิ์ของเขาส่วนหนึ่ง ใช่ไหมครับซึ่งอันนี้อันนี้ผมว่าเป็นเป็นเป็นมิสเป็นอะไรที่เข้าใจผิดอย่างร้ายแรง นะครับส่วนในเรื่องของครอบครัวเนี่ย ผมว่าสังคมปัจจุบันนี้เนี่ยเรา ไม่ว่าจะเป็นสังคมครอบครัวที่บ้านที่เราอยู่หรือสังคมที่เรามาทำงาน หรือมา อยู่ร่วมกันเพื่อที่จะพยายามไป achieve certain goals เนี่ยอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนครับเรื่องของความหลากหลายทางอัตลักษณ์หรือความต้องการทางเพศ ที่จะเปลี่ยนที่จะเหมือนกันที่จะไม่เหมือนกันที่จะอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่า พรรคเพื่อไทยให้โอกาสตรงนี้เยอะมากนะครับแล้วเราก็ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวเราก็ทำด้วย ครับเรื่องของเรื่องของสมรสเท่าเทียมก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่ง ทางพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญอย่างมาก นะครับก็ ไม่ได้หมายความว่าพอเราจะทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วมันจะง่าย เราก็มีการอธิบายมีการถกมีการพูดคุยกันในพรรคค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ ผมว่าจุดประสงค์สำคัญที่สุดเรื่องต้องให้สมรสเท่าเทียมเกิดเนี่ยคือต้องให้เกิดก่อน นะครับคือกฎหมายหลักต้องให้เกิดก่อน ส่วนในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยมันจะมีกฎหมายลูกตามมาอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นคำถามว่า สิทธิในการเลือกใช้คำนำหน้านายนางสาว X ทั้งหลายเนี่ย จะเป็นยังไงจะมีผลกระทบต่อการ เกณฑ์ทหารอย่างไรมันมีมันมีเรื่องของมันกระทบกลับมา เยอะแยะแต่ว่าคนที่พยายามเอาเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย ต้องบอกงี้ครับผมบอกว่าต้องมองว่า เราต้องมองข้ามประเด็นเล็กไปก่อน ผมใช้คำว่าเป็นกฎหมายลูกแล้วกัน จะใช้คำนำหน้าเป็นนายนางสาวหรือว่า เรื่องของการใช้ฮอร์โมนข้ามเพศนี่ใครจะเป็นคนจ่ายจะบรรจุไปในสามสิบบาทหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าจะเอาประเด็นเล็กมาทำให้ประเด็นใหญ่ไม่เกิด ผมไม่แน่ใจกระบวนการกฎหมายกระบวนกระบวนการรัฐสภาว่าถ้าเกิดเราผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วเนี่ย เรื่องเล็กๆเหล่านี้เราไม่ค่อยไปคุยกันทีหลังได้ไหมขอให้มันผ่านไปก่อนแล้วก็มาร่างกฎหมายลูก ทำให้สังคมที่อยู่ร่วมกันได้เนี่ยอยู่กันร่วมได้อย่างมีความสุข
ถูกยกย่องให้กลายเป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรม อันนี้ค่ะนี้ถ้าเราเทียบเคียงกับจริงๆมันน่าจะเกินสิบปีเลยนะ Insect in the Backyard เนี่ยจำจำปีพศไม่ได้ลองลอง search ดูนะคะนะคะเอาก็จริงถ้าใครได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเราจะพบว่ามันเล่าเรื่องเรื่องครอบครัวไม่ต่างกับ Little Girl เลย นะคะแล้วเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องครอบครัวที่สักเมื่อประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เฮ้ยทำไมสังคมกล้าแบนหนังแบบนี้ นะคะเพราะ In the Insect in the Backyard เนี่ยเป็นน่าจะเป็นภาพยนตร์ไทยด้าน queer study เนี่ย queer เนี่ยเรื่องแรกที่สะท้อนปัญหาของครอบครัวและโครงสร้างสังคมไทยอะค่ะที่ไม่ยอมรับการมีอยู่ของความรุนแรงในครอบครัว นะคะที่มีคุณพ่อเนี่ย นะคะเป็นเป็นกระเทยใช่ไหมคะเป็นกระเทย อันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นมันทำให้เราเห็นว่ามันสร้างความเกลียดชังและบาดแผลไปยังลูกที่เกลียดพ่อตัวเอง ในในภาพยนตร์เรื่องนี้นะจนกระทั่งลูกเนี่ยฝันว่าจะต้องฆ่าพ่อตัวเอง ในลักษณะแบบนี้ค่ะแต่ว่าพรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์นะปีสองห้าห้าหนึ่งในในยุคนั้นเนี่ยซึ่งเพิ่งแบบว่าออกมาใหม่ๆอ่ะออกมาใหม่ๆเนี่ยก็ฟันดาบ ฉุบลงไปนะคะให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกแบนห้ามฉาย นะคะแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนักวิชาการหลายๆส่วนนะคะรวมทั้งคนทำภาพยนตร์หลายส่วนเนี่ยพยายามปกป้องหนังเรื่องนี้แล้วก็ผู้กำกับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็พยายามต่อสู้นะคะจนศาลปกครองเนี่ยก็ให้ชนะนะในท้ายที่สุดพอเวลาผ่านมา ตรงนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อย้อนกลับไปสิบกว่าปีเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยเป็นเรื่องราวของปีศาจที่ชั่วร้ายของสังคม แม้กระทั่งเราไม่ยอมรับว่าครอบครัวเนี่ยจะถ้าจะมีสมาชิกเป็น แอล จี บี ที เนี่ยนะจะยอมรับให้เขาสามารถอยู่ร่วมแบบ inclusive อะค่ะได้ยังไง นะคะนะคะเพราะในความฝันหรือว่าในการแสดงออกในเรื่องนี้คือ แอล จี บี ที เนี่ยคือตัวปีศาจร้ายคือขยะของสังคมที่มันจะต้องกำจัดออก